ผมถามว่าเรือ มีปัญญาเก็บรักษาได้แค่นี้เหรอ ผมถามถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลย ถามถึงผู้บัญชาการภูธรภาคหนึ่งเลยว่าเก็บเรือได้แค่นี้เหรอ ต้องการให้เรือตากแดดหรือเปล่า ต้องการให้อะไรแห้งไหม ต้องการให้อะไรระเหยไปไหม ถึงทำแค่นี้ ปัญญาแม้กระทั่งคิดว่าเอาเต็นท์มาครอบไว้ทำไม่ได้เหรอ เต็นท์เท่าไหร่ โทรมาเอาเงินจากผม ผมจะเอาเต็นท์ไปตั้งให้ ถามว่าเก็บเรือได้แค่นี้เหรอ นี่ปัญหานะ นี่ข้อน่าสังเกตนะ ว่าเรือ เอาไปตากแดดต้องการให้อะไรแห้งหรือเปล่า ต้องการให้สารอะไรระเหยหรือเปล่า นี่ผมถามได้ถ้าเก็บวัตถุของกลางแบบนี้ แล้วประสบการณ์ที่คุณเก็บรถยนต์เนี่ย เป็นยังไง รถถูกถอดถูกอะไรต่างๆ เจ้าของไปรับกลับคืน ใครรับผิดชอบ นี่ก็เช่นเดียวกัน กรณีฟันหักไม่หัก อย่ามาตอบสังคมว่าฟันครบ ฟันไม่หัก เรื่องฟันไม่ได้มีแค่นั้น นะครับ ประชาชนคิดได้มากกว่านั้น ถ้าตำรวจคิดไม่ได้ลาออก นะครับ แล้วตั้งคณะพิเศษมา ผมจะไปทำให้คดีนี้ นะ ตำรวจมีอำนาจที่จะตั้งพนักงานผู้เชี่ยวชาญ ตั้งที่ปรึกษา ถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำไม่ได้ ผู้บัญชาการภูธรภาคหนึ่งทำไม่ได้ ผมยินดีเข้าไปเป็นที่ปรึกษา และผมจะบอกให้ว่าต้องทำยังไง แล้วดูกันว่าระหว่างผมกับตำรวจใครจะทำดีกว่ากัน นี่คือเหตุผลที่ผมต้องไปร้อง DSI ถ้าคุณทำงานดีไม่ต้องกลัวการตรวจสอบ ไม่ต้องกลัวการร้อง นะครับ ผมทำด้วยกฎหมายผิดกฎหมายก็ว่ามานะครับ ฉะนั้นทำให้มันดี ไม่ใช่มาทำกันอย่างนี้เห็นกันอย่างนี้ มันรับไม่ได้ นะ มันหลายคดีแล้วเกิดเรื่องแบบนี้ จะมาเรียกร้องให้ผมเชื่อตำรวจไอ้ตำรวจหน้าไหนที่ออกมาพูดเนี่ย นะสื่อมวลชนไปบอกเลย มาเถียงกัน พี่อำนวยมาเถียงกัน พี่แต้มมาเถียงกัน มาดูกันว่าใครจะทำสำนวนดีกว่ากัน เอากันอย่างนั้นไหม สังคมจะได้ชัดเจนว่าอะไรเกิดขึ้นในคดีนี้ นะครับ